สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา สอนออกแบบกันนะครับ จะเป็นโลโก้ที่อันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ โลโก้ลูกค้าเขาสั่งมานะฮะ อันนี้ผมจะทำแบบ ย้อนหลังให้ดูนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะฮะ นี่ครับ ผมก็หยิบตัวอย่างมา มันจะมีรสสตรอเบอรี่นะฮะ ผมจะยกตัวอย่างมาหนึ่งอันนะครับ ว่ามันทำยังไงนะฮะ ผมจะทำอยู่ในไซส์5คูณ5เซนนะครับ ก็ตั้งหน้ากระดาษนะครับ ไปที่กด New นะฮะ ผมจะทำไซส์5เซนติเมตรนะครับ คูณ 6.5 นะครับ โทษที แล้วผมก็จะเลือกเป็นเซนติเมตร แล้วก็กดโอเคไปนะครับ วิธีทำให้สีมันจางนะครับ ก็ ใครหาไม่เจอไปที่ Windows นะครับ แล้วก็หาคำว่า Gradient นะฮะ แล้วมันก็จะมีหน้าต่าง Gradient ขึ้นมานะครับ ก็ติ๊กตรงช่องให้เราเลือกสีว่าเราจะเอา สีแบบไหนนะฮะ ส่วนอันนี้ผมจะเลือกอันสุดท้ายนะครับ นี่ครับ การไล่สีนะฮะ ต่อไปก็จะมาปรับเป็นสีชมพูนะครับ โดยการ ติ๊ก ที่ เนี่ยครับ ติ๊กตามผมนะครับ ที่มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆนะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะ ขึ้นให้เราเปลี่ยนสีได้ หรือไม่เรากด คลิก บวกนะครับ มันจะแยกให้เราปรับสีได้นะ อันนี้ผมเลือก 3 อัน ขวาสุดก็จะเป็นสีเข้มสุดนะครับ ส่วนซ้ายสุดก็จะเป็นสีอ่อน แล้วกดเลื่อนได้ครับ กดบวกเพิ่มก็ได้ ทีนี้พอได้ background นะครับ ผมก็จะ หารูปผลไม้นะครับ ผมก็ถ้าเกิดใครไม่แม่นภาษาอังกฤษก็พิมพ์ไปในแปลภาษาได้นะครับ แล้วก็กดไปเลยครับว่าเราจะ แปลเป็นภาษาอะไรฮะ ง่ายๆนะครับ ผมเชื่อว่าคนอื่นก็ทำกันหลายคน <laughs> ผมจะพิมพ์สตรอเบอรี่นะฮะ หรือไม่ก็เบอร์รี่ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นให้ ทีนี้ผมจะเข้าไปใน Google อีกรอบนะครับ แล้วก็ ไปหาในเว็บ Freepik นะครับ หรือไม่ก็ อันนี้ผมใช้ประจำนะครับ กดไปเลย เว็บนี้เลยครับ WREE แล้วก็ PIX นะครับ Freepik ผมก็จะวางไอ้ที่ก๊อปมานะครับ เมื่อกี้ผมพิมพ์ไปว่าเบอร์รี่นะฮะ มันก็จะขึ้นรูป ตระกูลเบอร์รี่มาให้เรา ผมก็เลือกอันสวยๆมานะครับ มันจะมีให้ดาวน์โหลดฟรี อย่าลืมไป ติ๊กตรงดาวน์โหลดฟรีด้วยนะครับ มีหลายอย่าง ผมเลือกเป็นเวกเตอร์ แล้วก็ติ๊ก 2 อันนะครับ เวกเตอร์ แล้วก็ฟรีนะฮะ ผมจะไม่ใช้รูปภาพ ถ้าเกิดจะใช้ก็ติ๊กคำว่ารูปภาพก็ได้ มันก็จะเป็น รูปภาพที่ไม่สามารถแยกได้นะฮะ ไม่เหมือนเวกเตอร์นะครับ พอเลือกได้แล้วก็กด ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดนะฮะ มันจะมีให้ กด 2 ทีนะครับ กดเข้ามาแล้วก็จะกดอันล่างอีกทีนึงฮะ พอมันเข้ามันก็จะเป็นไฟล์ ให้เราไปแตกนะครับ อันนี้ผมจะ คลิกขวาเลยครับ แสดง ผมจะแตกทันทีเอาไปใช้เลยนะครับ แสดงไฟล์นะฮะ ผมก็จะคลิกซ้ายดับเบิลคลิกนะครับ มันก็จะขึ้น ผมจะใช้ไฟล์ EPS นะฮะ อันที่ 2 นะครับ เพราะว่ามันเป็น เวกเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นรูปนะครับ JPEG ผมไม่ใช้ ผมจะใช้ EPS แล้วกดดับเบิลคลิกไปเลย มันก็จะเด้ง เข้าหน้าของ Erase นะครับ ของ AI มาให้เราใช้ทันทีเลยครับ แล้วก็จะใช้อันไหนเราก็กดเลยฮะ หลายคนนะครับ เจอปัญหาที่โหลดมาแล้ว แล้วภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันไม่รองรับพื้นหลังนะฮะ ไม่รองรับแสง มันจะเป็นภาพที่ ไม่มีเงา ไม่มีพื้นหลังนะครับ ผมมีวิธีแก้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้ เนี่ยฮะ ผมจะใช้ภาพเดิมมันนะครับ ผมจะใช้ภาพเดิมมันที่เราแตกไฟล์มาเมื่อกี้ โดยการเซฟใหม่ เซฟเป็นไฟล์ AI นะครับ แล้วก็กดเข้ามาใหม่อีกรอบนึง มันจะเป็นภาพที่ได้ พื้นหลังด้วยได้แสงด้วย ผมก็จะเซฟไฟล์ใหม่นะครับทำการ ติ๊กทุกช่องนะฮะ ถ้าเกิดเซฟเป็น AI เราต้องติ๊กทุกช่อง นี่ครับ แล้วผมก็จะไปเปิดใน Photoshop อีกทีนะฮะ เมื่อกี้ผมเซฟไว้ สตรอเบอรี่นะครับ มันก็จะเปิดมาเป็น ไฟล์ PSD นะครับ เรามาเซฟอีกรอบนึง ผมจะปรับ ความละเอียดอยู่ที่ 300 นะครับ มาตรฐาน แต่ว่าขนาดอยู่ที่ 20 เซน มันจะไม่หนักเกินนะครับ พอเราเซฟเป็น AI ปุ๊บ พอเราโหลดใน Photoshop อ่ะ มันก็จะ ขึ้นมีแสงมีเงา ทีนี้ผมก็จะเซฟเป็น PSD นะครับ เป็นนามสกุลของ Photoshop นะครับ ผมก็ เซฟเป็น Strawberry นะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ ใน Illust อีกทีนะครับ พอได้แล้วผมก็จะทำการเพลทออกมานะครับ โดยการที่เพลทในไฟล์ในที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ เป็นไฟล์ PSD นะครับ แล้วก็กดคลิกมาเลย มันก็จะเพจลงมาหน้าที่เรากำลังทำไว้ ปรับไซส์ย่อลงครับ นั่นแหละ ทีนี้พื้นหลังมันไม่กลืนนะครับ ผมจะทำให้ พื้นหลังของสตรอเบอรี่ที่มันเป็นสีขาวๆนะครับ ผมจะทำ วงกลมโดยการ ทำวงกลมก่อนนะครับ แล้วก็กด ผมจะ เบลอมันนะครับ พอเราทำวงกลมเสร็จปุ๊บ ย่อให้มันขนาดพอดีกัน ทีนี้ผมจะกดในเอฟเฟกนะครับ ไปที่เอฟเฟกแล้วก็ไปที่เบลอ แล้วก็ Gradient Blur นะครับ ผมจะเบลอทั้งอัน กด Preview ดูว่ามันเบลอขนาดไหน ขวานี่เบลอสุดครับ และซ้ายนี่ ปรับได้นะฮะ ว่าเราจะเอาเบลอขนาดไหน พอได้แล้วกดโอเคครับ แล้วก็มาไว้เป็นภาพหลังภาพซ้อน มันก็จะ ทำให้ตัวแบบสว่างขึ้นมานะครับ ต่อไปแล้วก็มาเลือกฟอนต์ตามใจชอบนะครับ ชื่อร้านเขาชื่อร้าน โอซาก้านะครับ ผมก็ เลือกฟอนต์ที่มันเป็นลายมือครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับเรามาหาฉากประกอบครับที่เป็นต้นไม้ เราก็กดไปใน Freepik เหมือนเดิมครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า T R E E E นะครับ มันก็จะเป็น หางต้นไม้นะครับ เอามาใส่ประกอบ หรือไม่ก็พิมพ์ใน Google พิมพ์คำว่าใบไม้ก็ได้ ถ้าเกิดเราต้องการใบไม้หรือว่าดอกไม้ก็ได้นะ พอเราเจอแล้วก็ดาวน์โหลดออกมานะครับ แล้วก็ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ เราก็จะได้ ภาพที่เป็นโลโก้อย่างนี้นะครับ ที่จริงมันทำง่ายมากเลยนะครับ ที่แค่เรารู้วิธี แล้วก็ ทำให้มัน สมดุลนะครับใน ภาษาแล้วก็ ตัวแบบ ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ เราก็เลือกผลไม้อะไรก็ได้มาใส่นะฮะ มันก็จะได้แบบเขาเอา 5 รสชาตินะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ